ดาวเด่น 6 ตัว 1 ธันวาคม 2565 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับก็อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ คลิปนี้ดาวเด่นนะครับ ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นั่นเอง <laughs> เป็นประจำนะครับ เราก็หลังจากที่ได้วิเคราะห์นะครับคำนวณตัวเลขทั้งเลขเด่นดาวดี 12 ราศีรวมไปถึงเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับ หรือแม้กระทั่งเลขยามนำโชคไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาเหมือนเป็นบทสรุปนะครับ เพื่อที่จะนำไปรีเช็คอีกครั้งหนึ่งนะกับเลขดาวเด่นนะครับดาวเด่นโดยจะคัดดาวเด่นเนี่ย6ตัว <laughs> นะครับ ใครจะเอา6ตัวนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ลอตเตอรี่เรียง6ตัวก็ไม่ว่ากันนะครับ ในส่วนของตำแหน่งเนี่ยนะครับหมอแมนก็จะพยายามวางตำแหน่ง ในจุดที่คิดว่านะครับคิดว่ามีแนวโน้มว่านะครับว่าเลขตัวนั้นจะมาตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะวางเป็นตารางมาให้คราวที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับดาวเด่นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเด่นสมชื่อนะฮะเด่นสมชื่อโดยที่งวดที่แล้วเนี่ยหมอแมนให้ไปก็คือในส่วนของ 231064 นะครับ 231064 นะครับก็จะจัดเรียงไว้นะตามนี้ว่าอย่างเลข64เนี่ย นะครับคือสามารถที่จะมีโอกาสมาทั้งข้างบนแล้วก็มาทั้งข้างล่างนะครับถ้าเอาไว้ตรงกลางนะจะฟังให้ดีนะเทคนิคนะถ้าเลขที่หมอแมนจัดเอาไว้ตรงกลางแสดงว่าโอกาสของเขาเนี่ย มีโอกาสทั้งมาข้างบนแล้วก็มาข้างล่างด้วย 50-50 นะครับแต่ถ้าเกิดเลขไหนที่หมอแมนอาจจัดไว้ข้างล่างแสดงว่าดูแล้วมีแนวโน้มมีความมั่นใจว่าจะมาข้างล่างหรือเลขไหนที่จัดไว้อยู่ข้างบนนะบนสุดนะอย่างรอบที่แล้วเนี่ย เก็งไว้ก็คือว่าเลข23นะครับ ปรากฏว่ามา89แต่23เนี่ยไปมาเลข3ตัว3ตัวหน้านะครับก็คือ532นะครับมันไม่มีบิดเบี้ยวมันจะมีเพี้ยนไปบ้างนะครับในส่วนของที่มาแบบจังๆเลยคือเลข64นะครับ64นะวิธีการรีเช็คเนี่ยคือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาชมแล้วได้รับชมนะว่ามีเลข6ตัวนะครับที่หมอแมนคัดมาเนี่ย เพื่อนๆลองเอาไปเช็คดูซิว่าเอ๊ะเลขวันเกิดเรานะครับเลขราศีเรานะครับมีมาตรงกันไหมหรือแม้กระทั่งเลขของท่านอาจารย์สำนักอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะนำมาเทียบเคียงนำมารีเช็คกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ <laughs> อีกหนึ่งช่องทางนะครับ คราวที่แล้วเนี่ย64ฮะมาแบบตรงๆเลยนะ <laughs> ตามตำแหน่งเป๊ะเลยนะครับว่าหมอแมนเก็งไว้ว่า รู้สึกว่าชอบเลข4ด้วยคราวที่แล้วว่าเลข4อาจจะมาเป็นหลักหน่วยอย่างเงี้ยนะครับแต่คือเราก็ไม่รู้ว่าจะมาข้างบนหรือข้างล่างเงี้ยครับแล้วก็เลข6เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาหลัก10 <laughs> ก็ไม่รู้อีกว่าจะมาข้างบนข้างล่างนะครับก็วางไว้ตรงกลางครับปรากฏว่ามาข้างล่างนะ6 4ตรงตำแหน่งเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีกันไปนะครับอันนี้หมอแมนก็มีโชคด้วยนะครับเพราะว่าตรงเลขบ้านตัวเองเลขบ้านตัวเองเนี่ยคือ46นะ <laughs> ครับก็เอามากลับเล่นนะครับได้โชคหลักหมื่นเลยนะครับคราวนี้นะครับ เรามาลองพิจารณาดูซินะครับว่า ดวงดาวแต่ละดวงเนี่ยนะเขามีอิทธิพลอย่างไรนะครับแทนเป็นตัวเลขแล้วเด่นแค่ไหนอะไรยังไงนะครับก่อนอื่นนะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับให้ชื่นใจสักนิดหนึ่งนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะเลขเด่นประจำวันก็แอดเลยนะครับแอดมีแอดด้านหน้านะ MANMGC นะครับแอดไปแล้วแจ้งกับแอดมินนะครับว่าขอสมัครเข้ากลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ ดวงดาวดวงแรกเลยที่หมอแมนคิดว่านะครับจะต้อง มาแบบให้เห็นอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับคราวที่แล้วก็แอบเขาเรียกว่าแอบ ด้อยค่าเขาไปนิดนึง <laughs> แอบด้อยค่าเขาไปนิดนึง นั่นก็คือดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเลข8นะแอบด้อยค่าเขาไปนิดนึงนะฮะปรากฏว่าโอ้โหมาให้เห็นเลยนะครับมาข้างบนนะ <laughs> ไปด้อยค่าเขาไม่ได้เลยนะครับ คือด้วยอิทธิพลของพระราหูเนี่ยอยู่ตำแหน่งราศีเมษเนี่ยเขาเป็นเทวีโชคเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นราหูก็อยู่ตรงนี้นานเลยนะครับก็ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะย้ายออกแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยพอ อยู่เนี่ยเป็นเทวีโชคราหูก็แปลว่าอบายมุขอยู่แล้วเนาะเป็นเทวีโชคก็แปลว่าอะไรที่ได้มาแบบง่ายๆไม่ต้องออกแรง เพราะนั้นเนี่ยเลยแอบมาตลอดเลยเนาะเลข8นะครับหมอแมนก็จึงคิดว่าด้วยความที่เป็นเทวีโชคแล้วก็บวกกับวันนะครับวันที่สลากออกนะครับวันที่สลากออกก็ตรงกับวันพฤหัสนะครับแล้วก็ยามที่สลากออกออกยามเสาร์เพราะฉะนั้นราหูเป็นเลขเป็นดาวมิตรนะเป็นดาวมิตรของดาวเสาร์นะครับดาวมิตรนะมิตรภาพนะไม่ใช่มิจฉาชีพ <laughs> นะเป็นดาวคู่มิตรของดาวเสาร์แล้ววันนั้นออกยามพอออกยามเสาร์ปุ๊บเนี่ย ราหูอาจจะมานะครับราหูจะมาให้เห็นนะหมอแมนก็คิดว่าน่าจะมีเลข8วันนั้นตัวแรกที่เลือกนะก็เป็นพระราหูเลข8นะครับ ดาวดวงต่อมานะครับ ที่รู้สึกว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับเขาอาจจะมาให้เห็นอย่างคราวที่แล้วเนี่ยไม่ได้ให้ไปนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับถามว่ามาไหมก็ต้องบอกว่า มาในตำแหน่งที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมก็คือมา3ตัวเห็นไหม3ตัวหน้ามา532แล้วก็157อันนี้คือ3ตัวหน้านะแล้วก็ในตำแหน่งสำคัญตำแหน่งที่คนนิยมเล่นเนี่ยเลข5ไม่มาเลย เห็นไหมเลข5ไม่มาเลยแล้วก็คราวที่แล้วหมอแมนก็ไม่ได้ให้ไปนะครับเลข5นะก็ปรากฏว่าถืออันนี้ถือว่าเข้าเกณฑ์นะครับแต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่สลากไปออกวันพฤหัสบดี นั่นคือเลข5นะครับแล้วก็ในยามที่ออกยามเสาร์เนี่ยเลข5อยู่ในวงโคจรอยู่ในทักษะที่ดีนะครับแล้วก็ ยังหมอแมนคิดว่าเขาได้อิทธิพลนะครับจากดาวอาทิตย์มากระตุ้นด้วยเพราะว่าในรอบนี้เนี่ย อาทิตย์โคจรยกย้าย มาตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีมันได้เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับหมอแมนจึงคิดว่าเลข5จะมาให้เราเห็นชัดเจนขึ้นนะครับจากที่มา3ตัวหน้าเนี่ยบางทีอาจจะมา3ตัวท้ายก็ได้นะครับอาจจะมาเลขท้าย3ตัวก็ได้หรือไม่แน่อาจจะมาให้เห็นแบบ ที่ชัดเจนกว่านั้นก็ได้ <laughs> นะครับ2ตัวบน2ตัวล่างก็ไม่แน่นะครับแต่หมอแมนคิดว่าน่าจะมาให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับดาวพฤหัสบดีก็ขอเลือกเป็นเลข5นะครับตัวที่2นะครับ แล้วก็ดาวดวงต่อมานะครับ ดาวดวงนี้เนี่ย สถิตเป็นประเกษตรนะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยอยู่กับคู่ธาตุก็คือศุกร์พุธ ก็คือ64แล้วปรากฏว่าเขาได้คู่มิตรด้วย63นะคือตัวเขาเนี่ยมีทั้ง คู่มิตรก็คือมีเพื่อนมาแล้วก็มีคู่ธาตุก็เปรียบเสมือนว่า เป็นคนที่อยู่ในระดับขั้นเดียวกันนะครับก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะมีดาวมาพยุง นะโอ้โหทำให้เขามาจริงๆรอบที่แล้วคือดาวศุกร์เลข6นะครับดาวศุกร์เลข6นะครับก็ที่เก็งไว้คราวที่แล้วมาตรงๆคราวนี้นะครับถึงแม้ยังเป็นประเกษตรอยู่แล้วก็ดาวพุธ คู่ธาตุเนี่ยย้ายออกไปนะครับหลายคนจะมองว่าเฮ้ยดาวศุกร์จะเด่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะหมอแม่นว่ายังเด่นอยู่นะครับเพราะหนึ่งเลยเขาได้อิทธิพลดาวอาทิตย์เข้ามาช่วยเป็นคู่สมพลอังคารยังเล็งดาวศุกร์อยู่เป็นคู่มิตรนะครับและยังได้ดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตเข้ามาอยู่ร่วมเรือนก็กระตุ้นนะครับกระตุ้นอิทธิพลของดาวศุกร์นะให้ชัดเจนขึ้น นั่นก็คือเลข6นะครับแล้วหมอแมนดูทักษะนะครับสังเกตทักษะว่า ทักษะวันก็เป็นสี ทักษะวันเป็นเดชนะครับทักษะยามก็เป็นสีนะแปลว่าเงินนะครับจึงมีโอกาสที่เลข6จะมาอีกนะครับหมอแมนคิดว่ามีโอกาสที่เลข6จะมาอีก <laughs> นะครับอันนี้แล้วก็เก็งไว้ข้างล่างนะ แต่บอกเลยว่า โดยปกติแล้วมีโอกาสมาข้างบนไหม มีโอกาสมาข้างบนครับเพราะว่าคราวที่แล้วเขามาข้างล่างแล้วนึกออกไหมคราวที่แล้วเขามาข้างล่างแล้วคราวนี้ก็มีโอกาสมาข้างบนครับนะก็ไม่แน่นะครับแต่ไงก็ใส่ไว้ก่อนนะครับก็คือเลข6นะคือตัวที่3ดาวดวงต่อมาครับนะก็เป็นดาวที่เล็งกับ ดาวศุกร์เลข6ก็คือดาวอังคารนั่นเองนะครับดาวอังคารก็เป็นประเกษตรอยู่แต่เป็นราชาโชคด้วยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย มีโอกาสมาพอๆกับดาวศุกร์นะครับมีโอกาสมาพอๆกันนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะ มีสลับกันบ้างอะไรบ้างนะแมนก็มองว่ามีโอกาส ทั้งคู่เลยอังคารเองได้อิทธิพลจากพฤหัสด้วยนะครับมาโยกหลัง ได้เป็นคู่สมพลเด่นเรื่องของการตัดสินใจเด่นเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถ มีผลกับใครมีผลกับคนวันอังคารด้วยนะมีผลกับคนวันอังคารคนวันพฤหัสด้วยนะครับในกรณีนี้นะครับก็ถือว่าถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะเดินเข้ามาเล็งดาวอังคารนะทำให้เกิด ลักษณะกระแสของการปะทะกันนะครับเขาเรียกว่าอาทิตย์ผิดอังคารเป็นคู่ศัตรูแต่ว่าดาวอังคารเองก็ได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์แล้วก็ได้รับอิทธิพลกับของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวที่ดีกับเขานะครับ หมอแมนจึงมองว่าก็ยังมีโอกาส ที่เลข3เนี่ยจะมาให้เห็นเหมือนกันนะครับถามว่าคราวที่แล้วมาไหมนะครับคราวที่แล้วก็อย่าง3ตัวหน้าเนี่ยมา532นะครับแล้วก็เลขท้าย3ตัวมา973อย่างเงี้ยเขามาให้เห็นเหมือนกันเห็นไหมคราวที่แล้วหมอแมนก็ให้ไปนะเลข3เขามาให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ เป็นที่นิยมมากนักแล้วก็ไม่ได้ไปจับคู่แบบลงตัวมากนักนะครับ แต่ในรอบนี้คิดว่าอาจจะยังมาให้เห็นอยู่นะครับเลข3เลือกเลข3แล้วกัน ดวงดาวดวงต่อมาครับนะที่เลือกก็คือเลข4 <laughs> ดาวพุธครับ คือดาวพุธเนี่ยรอบที่แล้วไม่ได้ตกคุณภาพเสียแล้วก็ไม่ได้ตกคุณภาพดีเลยอยู่ในคุณภาพปานกลาง แต่เขาอยู่กับ ดาวศุกร์คู่ธาตุนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวมองว่าดาวคู่ธาตุเนี่ยเข้มแข็งนะครับมั่นคง แล้วเขาก็ยังโยกกับดาวเสาร์เป็นคู่สมพลด้วยเพราะนั้นเห็นไหมคือมันเหมือนได้รับอิทธิพลนะ ค่อนข้างเยอะอะทั้งสองข้างเลยคราวที่แล้วนะคราวที่แล้ว ก็เลยเลือกว่าเลข4เนี่ยน่าจะมานะครับคราวนี้ล่ะ คราวนี้เนี่ยมันมีทั้งอิทธิพลดีและไม่ดีนะครับอิทธิพลที่ไม่ดีก็คือว่าเขาได้รับอิทธิพลดาวมฤตยูมาได้รับอิทธิพลดาวพระราหูมาเป็นคู่ เขาเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหูเป็นดาวคู่ศัตรู นะครับ อิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยก็มาทำให้ดาวพุธเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีข้อดีคือมีความคิด create สร้างสรรค์นะครับสามารถที่จะคิดความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องราวใหม่ๆขึ้นได้นะครับ ข้อเสียก็มีนะครับเขาเรียกว่าอาจจะมีข่าวหรือสื่ออะไรที่บางอย่างที่ ไม่ค่อยดีนะหรือมีข่าวที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะก็ผสมกันไปแต่ส่วนที่ดีก็คือว่า ดาวพุธยังได้รับอิทธิพลของดาวจันทร์ซึ่งโคจรมาโยกกันสัมพันธ์กันได้เป็นคู่มิตรเห็นไหมครับเหมือนกับแบบว่าดาวพุธเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะยังมีคนช่วยนะช่วงนี้นะยังมีคนช่วยก็เลยคิดว่าดีไม่ดีนะไม่แน่เขาอาจจะมาอีกนะเลข4นะครับนะเลือกเลข4นะครับ แล้วก็ดาวดวงสุดท้ายนะครับที่เลือกนะเอาต้องบอกว่าดวงนี้ไม่เลือกไม่ได้ <laughs> ถ้าเรื่องของความโดดเด่นนะ โดดเด่นที่สุดเลย โดดเด่นที่สุดเลยนะครับที่สุดแล้วใน ดวงดาว12ราศีในรอบนี้ครับก็คือดาวมฤตยูนั่นเอง นะดาวมฤตยูครับ ทำไมถึงโดดเด่นที่สุดนะครับเพราะว่า ดาวมฤตยูนั้นพักองศานะคือถอยหลังเนี่ยพักองศายาวนะจนถึงวันที่1ธันวาคมเนี่ยเขาพักจนข้ามราศีเลยก็คือเขาถอยหลังจนข้ามราศีเลยนะครับพูดง่ายๆว่าเขาเดินถอยหลังจนข้ามมาอีกบ้านหลังนึงเลยนะครับ วันที่1ธันวาคมเวลา 15:11 น.นะครับถอยหลังมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถอยคือในตามโหราศาสตร์ปฏิทิน สุริยญาติเนี่ย 15:11 น.ก่อนสลากออก ไม่นานเลยนะฮะเขาย้ายช่วงนั้นพอดีเลย นะครับ แล้วก็เป็นดาวย้ายช่วงนั้นที่ใกล้ที่สุดแล้วซึ่ง อย่างในคลิปเลขยามนำโชคเนี่ยหมอแมนก็ ให้ไปนะครับก็คือ มีเลข0ด้วยนะครับเพราะว่าคิดว่าดาวมฤตยูนี่แหละชัดเจนมันโอ้โหมันย้ายวันนั้นเลยนะครับ <laughs> แล้วพอย้ายมาเนี่ยเขามาเจอกับพระราหูนะครับย้ายมาก็มาเจอกับดาวพุธอย่างเงี้ยครับ มันก็แบบย้ายมาแล้วไปเจอกับ ดวงดาวอื่นๆนะครับที่มีอิทธิพลเหมือนกัน และจะสังเกตว่าราหูหรือเลข8เองหรือว่าดาวพุธเลข4เนี่ยหมอแมนก็เลือกมาด้วยนะครับเลข2ตัวนี้เพราะนั้นจึง เลือกนะครับขออนุญาตเลือกดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวมฤตยูเลข0นั่นเอง <laughs> นะครับนะประมาณนี้คือความโดดเด่นเนาะเพราะนั้นครับเลขดาวเด่น6ตัวครับประจำวันที่1ธันวาคม2565ได้แก่ 8 5 6 3 0 4นะครับ8 5 6 3 0 4นะครับก็พิจารณาดูแล้วนะครับลองพิจารณาดูตำแหน่งของตัวเลขนะที่หมอแมนวางนะครับหมอแมนยังคิดว่าเลข4เนี่ยอาจจะ มีมาให้เห็นนะครับแล้วก็เลขที่ชอบเลยนะครับที่สุดเลยคือเลข0นะในงวดนี้นะเลข0นะครับแล้วก็ ในช่วงนี้รู้สึกว่าดาวพระอังคารอ่ะเขาก็มีความโดดเด่น ไม่แพ้ดาวอื่นนะดาวพระอังคารเลข3อ่ะเลข3ก็โดดเด่นไม่แพ้ดาวอื่นนะ3ก็ไปตีโกนกับ7นะครับไปโยกกับ5ดาวพฤหัสแล้วก็ไปเล็งกับ9พระเกศไปเล็งกับ6ดาวศุกร์ไปเล็งกับดาวอาทิตย์เลข1นะคือเหมือนเขามีปฏิสัมพันธ์กับดวงดาว เต็มไปหมดเลยตอนนี้ ในโหราศาสตร์อ่ะ <laughs> หมอแม่ก็เลยคิดว่าเอ้ยเลข3น่าจะเด่นชัดขึ้นนะครับนี่ก็ส่วนตัว <laughs> นะครับแล้วก็ตรงกับเลขความฝันหมอแมนด้วยว่าหมอแมนฝันว่าน้องหมาที่บ้านเนี่ยโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนวิ่งมาชนแล้วก็ตีเลขว่า430 403อะไรเงี้ยก็ไปเล่น6กลับ นะครับแล้วก็เลขเนี่ยมันออกในหุ้นรายวันด้วยนะครับหมอแมนก็เลยคิดว่าอ่ะ ใส่ชุดนี้ลงไปตรงกลางนะไปลุ้นเอาว่าจะมาหรือไม่นะครับก็856304เลขดาวเด่น1ธันวาคม2565ครับ หากท่านชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ